สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอควีนพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่หมอควีนมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็คือพี่หมอควีนมีไพ่สองกองนี้ค่ะนะคะ ไพ่สองกองนี้วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะคะ หัวข้อ ปี 2564 คุณจะรวยมากน้อยแค่ไหน โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเลือกไพ่นะคะกองใดกองหนึ่ง ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจที่สุดนะคะ เลือกดีๆนะคะ แล้วก็พี่หมอควีนนะคะ จะนับ 1-5 นะ แล้วคุณเลือกนะคะ 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เก็บไว้ในใจ เดี๋ยวพี่หมอควีนจะมาเริ่มทำนายนะคะ ดวงชะตาความรวยของคุณ คุณจะมีดวงเป็นเศรษฐีหรือไม่ในปี 2564 นี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ เด็กที่1นะคะ กองสีเทานะคะ คุณนะคะจะมีโชคลาภจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ อยู่ในระดับนะคะที่ร่ำรวยนะคะ ค่อนข้างร่ำรวยหรือรวยขึ้น จากการเป็นหนี้สินนะคะ ก็จะค่อยๆทุเลาแล้วก็ค่อยๆหมดไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะ หนี้สินของคุณจะเบาบางลงนะคะ จากหลักล้านนะคะ ก็จะลดลงมาหลักแสนนะ คนที่มีหนี้หลักแสนก็จะลดลงมาหลักหมื่นนะคะ หรือนะคะสามารถปลดหนี้ได้นะคะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำหรือหาเงินมาใช้หนี้ได้ทันนะคะ คุณจะได้การเฉลิมฉลองนะคะ คุณจะได้รับเงินพิเศษนะ เวลาที่คุณลำบากสังเกตไหมคะ เวลาที่คุณแบบว่าต้องการเงินด่วนเงินฉุกเฉินจริงๆ หรือว่าเงินที่มันจะหมดบัญชีธนาคารของคุณแล้ว คุณกลุ้มใจมาก คุณเครียดมาก แต่แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์นะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้เงินมาใช้ทันเวลาหรือได้เงินมาใช้หนี้ทันเวลา ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าเช่าห้อง หรือว่าค่ากู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆ ที่คุณติดค้างเนี่ยนะคะ คุณกังวลใจคุณหาเงินหมุนไม่ทัน แต่แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์มาช่วยคุณได้ทันเวลานะคะ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ คุณจะมีความสุขมากในปีหน้านะคะ ตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ย เรียกว่ากราฟชีวิตในด้านการเงินจะพุ่งขึ้นนะคะ จากปีนี้น่าจะเป็นขั้นที่1นะคะ 1 นิดๆนะคะ ปี 2564 กราฟชีวิตด้านการเงินของคุณ กราฟเศรษฐีของคุณจะพุ่งขึ้นนะคะ อยู่ที่ 4 และ 5 ขั้นเลยนะคะ ถือว่าดีมากเลยเนาะนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปกัน Eight of Cup ค่ะ Eight of Cup แน่นอนค่ะนะ ลาภลอยคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ Pick a Deck ครั้งนี้นะพี่หมอควีนนะคะไม่ได้ระบุเจาะจงเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยตรงนะคะ สามารถดูได้ทั้ง12ราศีนะ แล้วก็ท่านที่เกิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะดูไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็น guideline นำทางชีวิตพี่หมอควีนไม่อยากให้เป็นแค่การดูดวงแต่ นะคะอยากให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะคะเพื่อให้ดวงคุณดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวง หรือไพ่แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำความคิดนะคะและความเชื่อศรัทธาในตัวเรามากกว่านะคะ โอเคค่ะ Eight of Cups หมายความว่าโชคลาภลาภลอยเงินจะเข้ามาเรื่อยๆค่ะให้คุณได้อุ่นใจค้าขายก็จะปังขึ้น ความรวยจะหลั่งไหลเข้ามานะความโชคดีจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณดูสิอยากได้อะไรก็ได้ นะคะหลังจากที่ปี 2563 นี้การเงินตึงมือมากนะคะหมุนเงินไม่ทันนะคะโอ้โหนะคะหนี้สินเพิ่มพูนทวีคูณนะคะได้มือซ้ายจ่ายมือขวาหยิบยืมคนนั้นคนนี้หมุนเงินไม่ทันนะอยากจะได้อะไรก็ต้องอดออมต้องประหยัดมากแบบใช้เงินแบบกระนิดกระเหนี่ยมเลยใช้เงินแบบต้องระมัดระวังอ่ะปีนี้นะ แล้วก็ธุรกิจที่ทำก็อาจจะต้องแบบเหมือนว่าต้องหากู้หนี้ยืมสินหาเงิน มาใช้ฉุกเฉินก่อนนะคะแต่ว่าปีหน้าดูสิคุณอยากได้อะไรก็ได้เลยนะคะ นะ อยากได้อะไรก็ได้เลยเรียกว่าของ6อย่าง7อย่างในปี 2564 จะต้องมาเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะถือว่าค่อนข้างดีในเรื่องการเงินดวงเศรษฐีกำลังมาแรงนะบอกให้เลยว่าลองนะคะลองซื้อลอตเตอรี่ดูนะสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นะแต่อย่าซื้อด้วยความโลภนะคะอย่าซื้อด้วยแบบ คาดว่าจะรวยนะ นะคะเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกุศลเห็นไหมคะบุญกุศลของคุณด้วยนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภจากเด็กนะ ได้รับโชคลาภ ขออภัยค่ะโชคลาภจากเด็กให้ทำบุญกับเด็กเยอะๆค่ะนะคะทำบุญกับเด็กนะคะให้มีความเมตตาต่อสัตว์นะต่อสรรพสัตว์ก็คือให้ข้าวให้น้ำสุนัขหมาแมวจรจัดข้างทางข้างถนนเห็นคนลำบากนอนข้างถนนเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยช่วยไปเลยค่ะ นะคะพอคุณช่วยปุ๊บคุณอธิษฐานจิตขอให้บุญกุศลนี้ส่งถึงเทวดาที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าคิดดีพูดดีทำดีค่ะแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะคะนี่คือไพ่ใบนี้นะคะNine of Cups เนี่ย ก็คือนะคะให้การใส่ใจการดูแล take care คนที่คุณรักด้วยหรือว่าคนแปลกหน้านะคะให้มีความเมตตาเยอะๆเลยเรียกว่าสะสมบุญ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นะปีหน้าเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนะคะคุณจะต้องหมั่นสร้างบุญกุศลอย่างหนักเลยเพื่ออะไรคะเพราะบุญเก่าเราใช้หมดเนี่ยบุญใหม่เราก็ต้องสร้างเพิ่มเห็นไหมคะ คุณจะอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ตามแต่นะคะคุณจะอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ตามแต่คุณจะบนบานศาลกล่าวอะไรก็ตามแต่นะคะคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นด้วยนะ เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือความสม่ำเสมอในการกราบไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำแผ่เมตตาจิตบ่อยๆค่ะ นะคะ Nine of Coins ค่ะโอ้โหท่านที่เลือกไพ่กองนี้ถือว่าเป็นเศรษฐีเลยนะดวงเศรษฐีกำลังขึ้นดวงพุ่งรุ่งมาแรงมากค่ะนะคะ คุณจะได้รับ ข่าวดีนะคะงานเก่าๆเงินเก่าๆคนที่ติดหนี้คุณเนี่ยจะเอาเงินมาให้นะแล้วก็คุณจะได้รับข่าวดีแฟนเก่าจากไปแล้วเนี่ยอาจจะติดต่อคุณกลับมาคนใหม่ๆมิตรใหม่ๆผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณนะคะคุณจะได้รับงานใหม่ได้ย้ายไปที่ทำงานใหม่นะคะหรือว่าคุณจะได้รับข่าวคราวจากเขาคนนั้นที่คุณแอบรักแอบชอบคือมันเป็นเรื่องราวของไพ่ที่ดีมากเด็กที่ดีมากเลยนะคะ ให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณเนี่ยทำอยู่นะคะให้คุณลงมือทำแบบว่ามีความเชื่อมั่นเลยนะคะ แต่คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดมากนะคะคิดมากชอบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมีความกลุ้มใจกังวลนะคะกังวลว่าเงินจะหมดกังวลว่าจะหาเงินไม่ทันกังวลว่าจะหางานที่ไหนกังวลว่าจะทำอะไรใช่เหรอจริงเหรอนะคะจะไม่ค่อยเชื่อหรอกจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆแม้กระทั่งบางครั้งเห็นต่อหน้าเลยนะคะมันเกิดขึ้นก็ยังไม่มีความเชื่อนะดังนั้นเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากจิตเราปรุงแต่งขึ้นมาเชื่อได้หรือไม่เชื่อเนี่ยเราจะต้องนะคะมีศรัทธาในหัวใจเรานะคะหรืออย่าให้ใครเนี่ยมาเป่าหูได้ห้ามหูเบานะคะห้ามหูเบาในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อกับเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อกับไม่เชื่อนะคะแล้วก็ให้ทำตามที่ไพ่บอกนะคะปีหน้าคุณปังขึ้นค่ะคุณกราฟชีวิตของความเฮงของคุณเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่คุณต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดในไพ่ใบนี้นะ คุณจะอ้อนวอนจะขอพรจะอะไรต่างๆเนี่ยปีหน้ามันเป็นปีที่ดีมากๆเลยสำหรับคุณ นะคะ พี่หมอควีนจะเปิดไพ่10ใบนะคะ แน่นอนค่ะคุณกังวลใจอีกแล้วค่ะนะคะคุณกลุ้มใจ ตอนนี้คุณกำลังคิดค่ะว่าจะจริงเหรอพี่หมอควีน ก็ดูปีนี้สิดูตอนนี้ ผมหนูพี่ โอ้โหจะรอดไม่รอดนะคะตอนนี้แบบพี่กังวลใจมากพี่เครียดมากพี่นอนไม่หลับพี่คิดมาก พี่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงพี่ไม่รู้จะเดินไปยังไงพี่ท้อมากเลย หมอควีน เนี่ยค่ะนะคะคือการท้อการหมดกำลังใจการไร้เรี่ยวแรงแล้วมองไม่เห็นว่าอนาคตมันจะดีจริงหรือเปล่า นะคะก็มียิ้มบ้างแหละ นะคะแต่ว่ามันก็ยังเศร้าอยู่มันยังท้ออยู่นะคะเรียกว่าตัวเราเนี่ยยังมีความท้อลึกๆในใจ สรุปไพ่ใบที่10ค่ะ บอกได้เลยว่า อย่าหันหลังกลับไปที่อดีตค่ะ อดีตมันคือความทุกข์ทุกคนนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้คือล้มเหลวก่อน แต่ให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณมีจิตใจที่แข็งแกร่ง คุณจะต้องมีศรัทธานะคะ ศรัทธา แล้วก็คุณจะต้องแบบลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยน นะคะ ไพ่นะคะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนดวงชะตาคุณได้นะ แต่ตัวคุณเป็นผู้กำหนดและลิขิตชะตาชีวิตคุณเองค่ะนะคะ คิดลงมือทำค่ะนะ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง ไม่ว่าคนใกล้ตัวคุณจะไม่ให้กำลังใจคุณก็ตามแต่ แต่คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณมีใจสู้เอาคำดูถูกนะ มาเป็นแรงบันดาลใจ คุณต้องผลักดันตัวเองค่ะ บอกได้เลยปีหน้าดวงคุณรุ่งนะ แต่ไม่ใช่รุ่งแล้วนอนรอโชคชะตาวาสนาบุญหล่นทับไม่ได้ คุณจะต้องลงมือทำเพื่อเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องขยับขยายหางานใหม่ทำอะไรใหม่ๆ คิดต่างนะคะ คิดต่างแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีค่ะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่หมอควีนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ถ้าชอบกดแชร์ไปค่ะ ส่งต่อสู่คนที่คุณรัก ปี 2564 นี้ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคน ร่ำรวยค่ะ ดวงเศรษฐีกำลังมานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2 มาดูกันนะคะ ว่า ท่านจะมีโชคมีความรวยในช่วงปี 2564 หรือไม่นะคะ ดูกันค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้การเงินหรือโชคลาภจะมีความมั่งมีความร่ำรวย เงินนี้นะคะ คุณจะต้องเสียเหงื่อนะ ถึงจะได้ตังค์ คุณจะใช้สมองนะคะของคุณเนี่ยแลกเป็นเงินก็คือไอเดียนะคะ ความสามารถของคุณนะ คุณจะได้เงินมาจากการทำงานนั่นแหละ เขาเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วก็ได้ตังค์นะคะ แต่คุณปีหน้าคุณจะรวยขึ้น คุณจะสบายขึ้น นะคะ เพราะว่านะคะดวงการงานของคุณจะเด่น นะ ดวงการงานของคุณจะเด่น จะมีผู้ใหญ่นะคะ มอบหมายงานให้คุณ แล้วก็การงานที่คุณทำไว้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น มีโอกาสมากที่จะเปลี่ยนแปลงงานนะคะ เบื่องานเก่าแล้วก็ไปทำงานใหม่ แล้วก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเก่าด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2คุณท้อเหลือเกินนะคะ ปีนี้นะคะ คุณท้อมากเลยนะคะ ความกดดัน สภาวะกดดัน ความเหนื่อยนะคะ การเรียกว่าการท้อแท้หมดกำลังใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหนดีนะคะ การเงินกระเป๋าแห้งมากนะคะ กระเป๋าแห้งมาก แล้วก็คุณก็ขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวของคุณอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะ พี่หมอควีนจะเปิดไพ่10ใบนะ โอเคนะคะ มาดูไพ่ใบที่3กัน คุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานไกลหน่อยนะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานไกลหน่อยนะคะไกลจากบ้านนะคะอาจจะเป็น ต่างจังหวัดไกลๆนะคะหรือว่าคุณจะเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากใครในปีหน้านะปี 2564 หรือคุณ plan ที่จะ เปลี่ยนงานใหม่ไปที่สถานที่ใหม่ๆอาจจะไกลหน่อยนะคะเพื่อหาลู่ทางในการหาเงินนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยเพราะว่านะคะ คุณย้ายที่ใหม่เนี่ยการงานของคุณเห็นไหมคะไพ่ใบแรกนะคะก็คือคุณจะได้เงินจากการงานนะคุณจะรวยขึ้นมั่งมีขึ้นนะคะแล้วก็ คุณจะเก็บเงินเป็นคุณ จะรู้จักการใช้เงินมากยิ่งขึ้นคุณจะประหยัดอดออมมากขึ้นหลังจากปีนี้ปี 2563 เนี่ยการเงินของคุณมันตึงมือมากนะคะคุณแบบทำงานหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะทำเยอะแต่ได้ตังค์น้อยไม่พอคุ้มเลยนะคะแล้วก็ ถ้าการมีหนี้สินของคุณเนี่ย ก็เรียกว่าหมุนเงินมือซ้ายจ่ายมือขวาออกไปออกมาแบบนี้ค่ะดวงชะตาของคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะการดูไพ่ของพี่หมอควีนนะคะเกี่ยวกับคุณจะรวยไหมนะคะในปี 2564 สามารถดูได้ทุกราศี พี่หมอควีนไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเฉพาะเจาะจงก็สามารถแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้มีค่าครูเป็นปกตินะคะ คุณเกิดจันทร์ถึงอาทิตย์สามารถดูได้นะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับดวงคุณนะเพราะว่ามันเป็นการดูไพ่โดยรวมเนาะ Pick a deck นี้นะคะมาดูไพ่ใบที่5กันนะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณถึงความร่ำรวยของคุณคุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีไหมคะ มีค่ะนะคะ คุณจะได้รับงานใหม่หรือว่าคุณจะมีเงินเนี่ยมาต่อเติมซ่อมแซมบ้านของคุณสถานที่ที่คุณอยู่หรือว่าคุณกำลังคิดจะต่อเติมบางสิ่งบางอย่างในบ้านที่คุณอยู่อาศัยเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นสบายขึ้นนะคะหรือคุณมี plan ที่จะ หาเงินเพิ่มเพื่อจะได้แบบ เอาไปปลูกบ้านสร้างบ้านให้คนที่คุณรักนะคะ การเงินของคุณนะคะจะดีขึ้นกว่าเก่ากว่าปี 2563 นะคะคุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่าจะทำไม่ทำดีจะเอาไม่เอาดีจะทำยังไงดีนะเขาเรียกว่าสองจิตสองใจจะเปลี่ยนงานดีไหมเปลี่ยนแล้วจะดีไหม หรือว่า ความรักครั้งนี้จะไปต่อดีไหมหรือจะหยุดดีไหมคือทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจสองฝั่งนะอยู่กับความกังวลอยู่ว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ พี่หมอควีนจะเปิดไพ่10ใบนะคะมาดูไพ่ใบที่7กัน ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้านะ ต้อง ย้ายถิ่นฐานต้องไปอยู่แดนไกลอยู่ที่ไกล ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด ในประเทศต่างประเทศ นะคะยิ่งไปไกลๆอยู่ไกลๆแต่ยิ่งดี อยู่ใกล้อยู่ที่เดิมๆไม่รวยนะ ไปอยู่ไกลๆที่ใหม่ๆคนใหม่ๆงานใหม่ๆรวยขึ้นค่ะนะคุณจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะในปีหน้าเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องแบบว่า คือเดินทางลำพังนะถ้าคุณอยู่ร่วมกับกลุ่มคนมากๆนะ คุณจะเจอปัญหาที่มันหนักใจอึดอัด นะคะครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ คุณมีความตั้งมั่นเลย นะคะไม่ว่าใครที่เป็นหนี้สินอยู่หรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินในปี 2564 คุณจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำนะเรียกว่าดีขึ้นกว่าปี 2563 แน่นอนเลยนะคะแต่คุณบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคุณมีความตั้งใจแล้วแหละคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้วแหละนะคะปีหน้าเหมือนที่ไพ่บอกคุณว่าเด็กนี้บอกคุณว่า เสียเหงื่อแล้วได้ตังค่ะ ใช้ความรู้ ความคิดคิดต่างได้เปรียบ เปลี่ยนงานใหม่การต่อเติมบ้านนะคะการเดินทางไกลค่ะการวางแผนนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 9 กัน คุณเป็นคนที่ชอบความเป็นอิสระมากชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบ สบายๆไม่อยากเหนื่อยนะคะไม่มีใครอยากเหนื่อยก็จริงแหละแต่ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวไกลนะ มีโอกาสที่จะมีเงินแล้วได้ไปท่องเที่ยว อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านลาวพม่ากัมพูชาหรือว่าคุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะปีหน้าเนี่ยหรือคุณมี plan ไว้ plan ของคุณจะเกิดขึ้นแน่นอนฝันของคุณจะเกิดขึ้นถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะไปทำงานหรือไปเที่ยวต่างประเทศคุณมีโอกาสได้สิ่งนั้นค่ะ นะคะไพ่ใบนี้คือคนที่ชอบอิสระชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะเป็นคนที่ เป็นเขาเรียกว่านักล่าฝันนะไพ่ใบที่10แน่นอนค่ะคุณจะสะดวกสบายมากขึ้นคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนา คุณจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่สบายขึ้นมากเลย นะคะคุณจะมีอิสระหลุดพ้นจากการเป็นหนี้สินคุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการชีวิตของคุณที่มันรู้สึกว่ามันเหมือน ทางมืดทางตันอ่ะคุณจะหาทางออกในชีวิต ความรวยของคุณอยู่ในระดับ รวย ประมาณ 70% จาก 100% นะถือว่าค่อนข้างดี นะคะแต่คุณจะรวยเนี่ย เมื่อคุณ เปลี่ยนงานใหม่ นะคะ แล้วก็ไปสถานที่ใหม่ๆ นะคะแล้วคุณตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะ เป็นงานที่คุณถนัดงานที่คุณชอบงานฝีมืองานแสดงศักยภาพของคุณแล้วคุณจะรวยได้ นะคะแต่ถ้าคุณมัวลังเลนะคะสองจิตสองใจตัดสินใจไม่ได้ยังอยู่ที่เดิมมันก็จะเป็นแบบเดิมนะคะก็คือเรื่องราวเก่าๆอะไรเก่าๆนะคะแล้วการเงินมันก็จะตึงมือด้วย เขาเรียกว่า นะคะถ้าคุณพร้อมตัดสินใจนะคุณกล้าที่จะตัดสินใจนะคะคุณมีปณิธาน ปีหน้าคุณรวยขึ้นแน่นอน นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินมาสร้างบ้านหรือว่ามาซื้อรถ สักคันหนึ่งนะคะเพื่อทำมาหากินหรือว่าคุณจะ ทดลองทำธุรกิจหรือว่า อยากจะทำธุรกิจของตัวเองเล็กๆนะคะก็มีโอกาสมากมายเลย ขอให้ท่านที่เลือกไพ่กองที่2จงโชคดี นะคะการเงินของคุณดีขึ้นกว่าเก่า ถามว่าลาภลอยคุณจะมีไหมลาภลอยเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมาย นะคะแต่คุณจะได้แบบจากการงานของคุณมากกว่า อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่หมอควีนไว้ด้วยนะคะถ้าชอบก็แชร์ไปนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะขอให้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนค่ะนะคะ